แต่สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ PEACHWINK ติ่ง React ค่ะ วันนี้นะคะ PEACHWINK ติ่ง React ก็จะมา React Pretty Savage ของ BLACKPINK นั่นเองนะคะ ในอัลบั้ม ชื่อว่าอะไรนะ The Album หรือเปล่านี่คืออัลบั้มนี้นะคะ ก็คือจะมีเพลงแบบที่เราเคย react ไปก็คือ How You Like That How You Like That อะไร เคยมีเคยมี How You Like That อยู่ในอัลบั้มด้วยนะคะ แล้วก็เพลง อะไรวะ Love Sick Girl Love Sick Girl ที่ How You Like That กับ Love Sick Girl นี่เราเคยดูไปแล้ว ซึ่ง Pretty Savage อะมันด้วยความที่ไม่มี MV เนาะเราก็แบบ เฮ้ยอยากดูนะ แต่ไม่มี MV อะ เนาะอยู่ดีๆก็ มี stage แบบเป็น stage ของ The Show ที่จะเป็นคอนในวันที่ 31 มกราคมนี้ นะคะ ซึ่งคลิปนี้น่าจะลงประมาณวันที่ 31 มกราเลยก็คือ บอกกันน่าจะบอกไม่ทันแล้วว่าแบบ มีบัตร 900 กับ 1,200 นะคะ 900 ก็คือจะดูได้แต่แบบไลฟ์สด แต่ถ้าเป็นบัตร 1,200 นี่จะ ดูได้ย้อนหลังด้วยไลฟ์สดด้วย แล้วก็จะมีแบบ เบื้องหลังอะไรพวกนี้แล้วอันนี้คือเป็นคลิปส่วนหนึ่งของในแบบ เหมือนจะว่าจะเป็นแบบในคอนนะคือ ตัดมาให้แบบกรุบๆแบบเหมือนตัดมาให้ชมนะคะ โอเค นะคะถ้างั้นเราไปชม Pretty Savage จาก BLACKPINK กันได้เลย Let's go เพลงเบามาก นี่โอ้ย เป็นดนตรีสด สวยมาก เฮ้ยเสียงจีซูชัดขึ้นแบบพอเป็นดนตรีสดอะเสียงจีซูโอ้ยสวยมาก สวยแบบ สวยมากชุดคือแบบ เฮ้ยต้องตัดแล้วแม่ ต้องตัดแล้วชุด
Born skinny chick 앞만 사이즈도는 나름 계산은 느려도 눈치는 빠름 인기를 원한다면 안에 입만 아픔
เดี๋ยว
Boys not my boys 싹둑싹둑 자름 우리
รองเท้า เดี๋ยวรองเท้าเนี่ยสีขาวเมื่อกี้สีดำ
들어봐라
อุ้ยด้วยความดนตรีสดคือพอมากอุ้ยสวยมากโรเซ่
Like
เนี่ยโอ้ยชุดสวยมากคือมีความเลื่อมแบบก็เธอชอบอุ้ย
어려운 걸 해내 주는 예쁘장한 savage 무슨 예쁘장한 savage.
ไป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 บ้าง เปลี่ยนใหม่เพราะว่าปกติเวอร์ชันปกติมันจะเป็นหมุนหัวหมุนหัวใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นแบบ สวยๆ เนี่ย เสียงสดชัดมาก ด้วยความเป็นดนตรีสดคือเสียงจะซัดอะไรจะชัดมาก อุ้ยแซ่บมาก โอ้ย สวยมาก ดนตรีสดดีดีเนาะ อุ้ย Savage ชอบจังหวะหยุดเมื่อกี้ ไป บาดาบังบัง you better run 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 ไปไป โอ้แซ่บมาก พริกเผ็ดเพจ พริกเผ็ดเพจเลย ชุดโรเซ่ก็คือดูก็รู้ว่าเป็นโรเซ่อะโรเซ่แต่งแบบนี้ชอบแต่งแบบนี้บ่อยมาก เจนนี่ก็จะเป็นแนวเจนนี่เลยลิซ่าก็คือลิซ่าแบบ จีซูก็เป็นจีซูก็สวยมากสวยทุกคนเลย ดนตรีสดคือดีมากเนี่ย ตอนนี้ลิซ่าเลื่อนไวมากรอดลิซ่าเลื่อนไปไวมาก ติดสเก็ตหรือเปล่า คิด หุยคือแบบ
Blackpink, everybody, be sure to check out the show this Saturday night at 9 p.m.
หุ่นดีมาก
Pacific. You can get access on Blackpink's YouTube channel right now. Come on back right after this.
นี่อย่างที่ซีมี่บอกนะคะ ว่าไปที่ ช่องแบบช่องของ BLACKPINK เลยไปสมัครนะคะคือแบบ โอ้ my god คือแบบ ดนตรีสดมันดี หล่อนคือเสียงจีซูคือดังแบบดังมากแล้วคือแบบ แต่ฉันชอบชุดอะแต่ฉันรู้สึกนะ สไตลิสต์ YG อ่ะ ฉันว่าเอาอีกแล้วแหละ ตัดชุดแบบสมมติมันเป็นชุดแบบทั้งชุดเป็นชุดราตรีชุดอะไรพวกนี้ใช่ไหมตัดครึ่งชุด ตัดครึ่งชุดอยากได้แค่ส่วนนั้นก็ตัดแค่ครึ่งนั้น เหมือนที่ Coachella ที่เป็นชุดลิซ่าคือเป็นชุดราตรีใช่ไหมตัด คือแบบโอ้ คือแบบเหมือนตัดแบบเหมือนไม่ให้เหลือแบบ ความเป็นชุดเดิมอยู่อ่ะ ฉันรู้สึกว่าต้องใช่ YG ทำงี้บ่อยนะสำหรับกับชุดทุกชุดเลยคือ YG จะทำแบบ ชุด ฉันแบบอันนั้นไม่ เลิศคือแบบดีอ่ะต้องตัดชุดละไหม คือแบบ จบ React ก็คือแบบ หาชุดเลยนะหาชุดครบเลยนะ เลิศมากเอ้ย สำหรับใครที่มีตังค์นะคะก็ ดูคอนออนไลน์ของ BLACKPINK นะคะซื้อคอนออนไลน์ถ้ามีตังค์แล้วอยากดูก็ซื้อเลยนะคะส่วนแบบ คนที่ได้ดูนะคะพยายามอย่า <laughs> เอาง่ายๆคือพยายามอย่าเอาโซโล่ของ โรเซ่ออกมาให้คนอื่นเพราะว่าแบบเข้าใจว่ามันจะเสียสิทธิ์สำหรับคนที่อยู่ข้างในอ่ะ คือแบบเขาก็ซื้อมาเหมือนกันนะคือแบบแล้วถ้าเราเอาออกมาเผยแพร่มันก็แบบไม่ได้นะคือต้องไอ้นั่นด้วยนะคะ ยังไงก็ ช่องทางการติดตามของ BLACKPINK นะคะเราก็จะใส่ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะสุดท้ายนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง PEACHWINK ด้วยนะคะและอย่าลืมกด กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ React หน้าค่ะบ๊ายบาย